คุณเคยได้ยินคำว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนไหมครับวันนี้ผมจะบอกนิดนึงครับว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆครับแต่ว่าคุณอาจจะไม่รวยนะถ้าคุณอยากรวยนะครับฟังเคล็ดลับของผมในวันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับก็รีบกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่า YouTube จะได้แจ้งเตือนให้คุณมาดูคลิปวิดีโอของผมในทุกๆ ครั้งที่ออกใหม่นะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก่อนเข้าเนื้อหานะครับฝากเล่มนี้เลยฮะเล่มใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ดังเนี่ย รวยยาก นะครับเพราะอะไรฮะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพก็เยอะใช่ไหมครับแล้วก็คนชอบซื้อกับคนมากขึ้น นะครับซื้อกับแบรนด์สินค้าน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ นะครับคุณจะขายงานอะไรทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ครับพอคุณดังขึ้นมานะ อาชีพของคุณก็ดีขึ้น การงานของคุณก็ดีขึ้นแล้วก็รวยขึ้นฮะ แต่ความดังเนี่ยถ้าคุณไม่รู้เคล็ดลับมันจะดังยากนะอ่านหนังสือเล่มนี้เลยครับดังได้ง่ายๆตอนนี้มีราคาพิเศษแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่ช่วยทำให้คุณเร่งความดังและเร่งรายได้เพิ่มขึ้นไปให้อีก11คลิปครับจะมีโบนัสในหนังสือเล่มนี้นะเป็นคลิปออนไลน์อีก11คลิปมูลค่า 6,000 บาทนะฮะแต่รวมทั้งหมดเนี่ยแค่100ต้นๆเท่านั้นนะครับรวมทุกอย่างเลยนะครับยังไงสนใจนะครับรีบแอดไลน์แอดวรัทภพเลยนะครับมีแอดนำหน้านะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่ผมปักหมุดไว้นะบริเวณคอมเมนต์นะครับโอเครีบรับเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ฮะ ถ้าจะมาพูดถึงทำไมแบบไม่เลือกงานไม่ยากจน แต่มันไม่รวยนะผมอยากจะวงเล็บ นะครับ เมื่อก่อนผมได้ยินตรงนี้แหละไม่เลือกงานไม่ยากจนผมทำแบบมีอะไรเข้ามานี่คือรับหมดเลยนะ คือไม่มีปฏิเสธเลย นะครับบางทีไม่มีเวลาทำแต่ก็ไม่ปฏิเสธคือเหมือนเอาสำรองไว้ก่อนนะครับแล้วทำไมมันถึงไม่รวยมันเกิดอะไรขึ้น ความขยันน่ะ มันมีโอกาสไม่รวยเหรอผมอยากบอกงี้ฮะ คือถ้าไม่เลือกงานนะ ถ้าไม่เลือกงานนะฮะ ไม่ยากจนนี่ถูกต้องครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันผิดแต่ รวยไหมล่ะ รวยหรือไม่รวยฮะ ผมอยากบอกเลยว่า ไม่แน่ฮะ อาจจะรวยก็ได้ไม่รวยก็ได้ดังนั้นฮะคลิปเนี้ยผมก็เลยจะมาบอกว่าคุณจะทำยังไงให้มันรวยเนี่ย มันเกิดอย่างนี้ฮะ คนเราครับ มีเวลา1วันกี่ชั่วโมงครับ24ชั่วโมงใช่ไหม ทีเนี้ยคนที่เขาไม่เลือกงานเขาก็อาจจะประมาณว่า1วันเนี่ยอาจจะทำงานไป10ชั่วโมง ถึงบางคนอาจจะขึ้นไปเลย18ชั่วโมง19ชั่วโมง ถึง20ชั่วโมงเลยนะบางคนบอกว่าทำ 3-4 งานนู่นนะครับ10ถึง20ชั่วโมงคือทำงาน ทำหลายอย่าง 2-3 อย่าง4อย่างนะตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยแล้วก็หลับแค่ 3-4 ชั่วโมง นะครับทำไมไม่รวยมันหมายความว่าไง มันอย่างนี้ฮะ มันเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือ ต้นทุน ค่า เสียโอกาสฮะ เอ๊ะ มันคืออะไร มันมาได้ยังไงต้นทุนค่าเสียโอกาสนะครับ <laughs> เอ๊ะเป็นต้นทุนทางบัญชีหรือเปล่า นะฮะคือมันเป็นต้นทุนเกี่ยวกับเงินฮะ เป็นต้นทุนเกี่ยวกับเงินเลย นะครับเมื่อคุณ นะฮะ เมื่อคุณทำ อะไรสักอย่าง นะครับคุณก็จะเสียอย่างไง ถูกไหม สมมุติว่านะครับเอาทั้ง1วันเนี่ยผมไม่พูดไปชั่วโมงแล้วกัน1วันเนี่ย คุณทำงานงานหนึ่งแล้วกันสมมุตินะงานงานหนึ่ง นะครับแต่ว่างานงานนั้นเนี่ยเฉลี่ยปุ๊บได้ วันละสมมุตินะวันละ 1,000 บาทนะฮะ นั่นหมายความว่า 1,000 บาทของคุณเนี่ยในนั้นเนี่ยคุณได้โอกาส 1,000 แล้วคุณก็เสียโอกาสที่จะได้เงินมากกว่า 1,000 ไง นะฮะตอนเนี้ยนะครับมันจะแบ่งเป็นคุณได้โอกาสนะครับโอกาส 1,000 แล้วก็เสียโอกาส ที่ได้มากกว่า 1,000 ไง ถูกไม่ถูกฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนแล้วคุณไปเลือก เฉลี่ยมาต่อวันปุ๊บคุณทำได้น้อยกว่าที่คุณอยากจะได้มันก็เลยไม่รวยไง นั่นหมายความว่าไงสมมติว่าคุณทำปุ๊บรวมทั้งวันแล้วได้สัก1,000 2,000 3,000อะไรก็แล้วแต่ นะครับเสร็จปุ๊บคุณเสียโอกาสไงเพราะฉะนั้นจะทำยังไงมันก็เลยต้องเลือกในเกิดคำว่ามันต้องเลือกไง มันต้องเลือกงานนะฮะ บางคนอาจจะประมาณว่าเอ้ยไม่ได้เลือกงานแต่ไปเจองานที่ ได้ค่าตอบแทนสูงพอดี อันนั้นก็คือโชคดีไป แต่บางคนไม่ได้เลือกงาน นะครับแต่กลายเป็นไปได้ งานที่ค่าตอบแทนต่ำกว่าที่ตัวเองอยากจะได้ไงมันก็เลยไม่รวย เพราะฉะนั้นทำยังไง เริ่มแรกโอเคทำอะไรก็ทำไปก่อนนะไม่ได้บอกว่าโอ๊ยตอนนี้อาจารย์บอกไม่ได้ไม่ได้ฉันอยากจะได้เงินมากกว่านี้ก็เลยสลัดงานเก่าสลัดรายได้เก่าทิ้งไปหมด ไม่ใช่นะ <laughs> สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือทำอันเก่าไว้ก่อนฮะ แล้วหาเวลามาคิดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเภททำงานทีวัน20ชั่วโมงเนี่ยจนไม่มีเวลาคิดอ่ะเอาง่ายๆ เวลาพักผ่อนยังไม่มีอ่ะ นะอันนั้นคุณต้องเขาเรียกว่าลดงานบางอย่างไปให้พอมีเวลาพักผ่อนบ้างแล้วคุณเอาเวลามาคิดนิดนึง นะครับเอาเวลามาหาโอกาสใหม่ที่ได้มากกว่า ที่คุณได้ในต่อวันนั้น นะครับซึ่งปกติแล้วอ่ะ การที่คุณจะได้มากกว่านั้น นะครับบางทีคุณไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไม่ต้องไปเพิ่มความสามารถอะไรเลยนะ บางทีไม่เพิ่มเลยอย่างเช่น สมมุติว่าคุณ รับพิมพ์งานสมมุตินะ รับพิมพ์งานนะครับเปิดร้านคอมนี่แหละนะเปิดร้านคอมนะครับเล็กๆนะฮะรับพิมพ์งานสมมติว่าแผ่นละเท่าไหร่5 บาทอันนี้ผมไม่ทราบราคาเหมือนกันนะสมมติว่าหน้า A4 เนี่ยหน้า5 บาท นะครับทุกทีเนี่ย นะฮะคุณก็ รับได้ แค่ วันละประมาณสัก20หน้าเท่านั้นแล้วก็ว่างๆทั้งวันเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นแต่สมมติว่าคุณย้ายฮะ จากการรับงานหน้าร้านเนี่ยแต่คุณเปิดร้านอยู่หน้าร้านก็ทำ แต่ว่าคุณเพิ่มลองเพิ่มไม่ได้ย้ายสิต้องบอกว่าเพิ่มไปรับงานพิมพ์งานเนี่ยออนไลน์นะครับแต่ผมไม่บอกนะว่ามันจะต้องไปทางไหนบ้างนะมันจะกลายเป็นพูดแล้วมันจะออกนอกเรื่องนะครับแล้วคุณได้งานมาวันหนึ่งเป็นร้อยหน้า อันนี้งานเดิมนะ แต่เปลี่ยนที่จากออฟไลน์ไปรับออนไลน์คุณมีงานเพิ่มขึ้น สมมติว่าพิมพ์งานนะฮะคือได้แค่นี้แล้วนะครับแล้วก็มาศึกษาก็รู้ว่า เฮ้ยการทำ affiliate นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าการตลาดแบบพันธมิตร นะครับคือการเอาของคนอื่นไปขายนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนค่าของแล้วเราก็ได้เปอร์เซ็นต์เนี่ย เฮ้ยทำไปทำไปนะคนเข้ามาซื้อเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดรู้สึกแบบนี้มันดี นะครับแล้วก็ทำแล้วก็มันก็คนก็เห็นตลอดอ่ะนะแล้วคนก็โอ้โหได้รายได้นี่วันหนึ่งตั้งเยอะเหมือนกันเนี่ยเอ๊ะฉันศึกษานี้แล้ว นะก็จะเปลี่ยนไปทำดูแต่พออย่างเงี้ยพอจะเปลี่ยนไปทำดูสิ่งที่ต้องทำคืออะไรฮะ เอ๊ะฉันต้องทำคลิปแบบไหน นะครับเอ๊ะแล้วแต่ละที่นะจะไปทำ TikTok นะจะไปทำ Facebook เงี้ยเอ๊ะหรือทำ YouTube เนี่ยมันต้องทำแบบไหนไม่รู้สักอย่างก็ต้องมาฝึกใหม่เรียนรู้ใหม่ถูกไหม บางอย่างเนี่ยอยากจะได้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับให้มันได้มากกว่าปกตินะมันก็ต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะครับและเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้นะมีหนังสือเล่มนี้ฮะ ผมบอกนะทั้ง TikTok Facebook YouTube Instagram Twitter นะคุณจะดังได้อย่างไร ดังแล้วคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับได้หมดนะฮะอย่าลืมรับนะแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้านะครับ ไปสอบถามได้นะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็คือมันต้องเลือกหน่อย นะครับถ้าไม่เลือกเนี่ยโอกาสรวยมันจะยากนิดนึงนะโอกาสรวยมันน้อยนะครับเพราะอะไรเพราะเรามีต้นทุนเสียโอกาสนะเราได้โอกาสราคาหนึ่งมาแต่เราเสียโอกาสในราคาที่จะได้มากกว่านั่นเองนะครับถ้าคุณไม่เข้าใจนะคุณลองฟังหลายๆครั้งเพราะเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ไม่เลือกงานเหมือนกันเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้เลือกฮะ <laughs> เลือกเพราะว่าเวลาเรามีแค่24ชั่วโมงนั่นเองครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังอยากจะรวยนะครับแต่ว่า อยากจะเลือกงานที่มันรวยนั่นเองนะครับต้องเลือกแบบไหนนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกดติดตามผมหรือว่ากด subscribe เนี่ยนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าคุณจะได้ดูคลิปของผมแบบนี้ทุกๆตอนครับจะได้เอาไปทำแล้วก็ได้รีบๆรวยกันได้ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ